กินด้วยหน่อยได้ไหม
อืม
หมดแล้วมั้ง
อืมอ่ะเอาหมอนทองไป
ไม่ เราสาปอกเรา
อืม
อร่อยไหม
ไม่อร่อยหรอก ไม่ต้องกินหรอก
จะโกหกเราปะเนี่ย ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อย อย่ากินเลย
ไม่อร่อยจัง
อร่อยมาก
โกหก
สวัสดีค่ะ สายทุเรียนมาทางนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่เลยค่ะ วันนี้นะคะแม่ได้ทุเรียนนี่เลยค่ะ ทุเรียนภูเขาไฟจากศรีสะเกษนะคะ นี่เลย ก็เลยอยากรู้ว่าเมื่อก่อนแม่ก้อยเป็นสาวกหมอนทองใช่ไหมก็กินแต่หมอนทองนั่นแหละ แต่ว่าวันนี้ด้วยความที่เราได้ชิมทุเรียนศรีสะเกษนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟจะบอกว่าอร่อยมากแล้วก็กลิ่นหอมมาก ใครที่เคยลองทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยค่ะจะลืมหมอนทองไปเลยทุกคนนี่ค่ะ ก็เลยซื้อมาลองทั้งสองอย่าง นี่ไอเนี่ยไอเนี่ยคือลูกทุเรียนศรีสะเกษนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟค่ะ ก็ปอกมาแล้วนะคะหนึ่งภูนี่เลย แล้วก็อันเนี้ยไปซื้อมาค่ะ เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าทุเรียนหมอนทองนะคะ ทุกคนนี่เลย ทุเรียนหมอนทองกับทุเรียนอ่าอันนี้หมอนทองเนาะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนอันนี้ทุเรียนศรีสะเกษภูเขาไฟ ทุเรียนภูเขาไฟค่ะ ก็จะแบบ เนื้อเขาจะแน่นๆกว่านะ มีความรู้สึกว่าเนื้อเขาแน่นมากกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนนี่เลย อันนี้เป็นเปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะ อันนี้ด้วยความที่ทุเรียนหมอนทองเราไปซื้อมาจากร้านไงเพราะว่าซื้อมาทดลองเฉยๆนะเอามาให้แบบให้เห็นความแตกต่างเฉยๆเนาะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เป็นทุเรียนภูเขาไฟ อันนี้คือทุเรียนหมอนทองนะคะ ทุกคน เนื้อก็คือจะละมุนต่างกันมาก
สีสี
สีก็จะต่างกันค่ะ เพราะว่าทุเรียน ภูเขาไฟเขาจะเนื้อละเอียดเนียนแน่น ทุกคนแน่นหอม แต่ว่าทุเรียนหมอนทองเขาก็จะมีความละมุนละเมียดเนียนของเขาไปนะคะ ซึ่งเราก็คือชอบอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าพอมาเจอภูเขาไฟก็แบบ เทใจให้ภูเขาไฟเลยค่ะ ได้กินปีละครั้งก็แบบโอเค แต่จะบอกว่า ข้อดีของทุเรียนภูเขาไฟคือมันไม่มีกลิ่นทุกคน ก็มีกลิ่นหอมๆนะแต่ถามว่า กลิ่นเขาไม่ได้แบบ กลิ่นเขาไม่ได้ขึ้นจมูกเหมือนหมอนทองนะทุกคน หมอนทองนี่คือการันตีได้ว่าขึ้นจมูกหอมเนาะ กลิ่นทุเรียนก็คือหอมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน แต่ว่า นี่เลยดู ความเป็นภูระหว่างภูเลยนะ อันนี้คือหมอนทอง อันนี้คือภูเขาไฟเนาะทุกคน
ใครเอามาให้
ใครเอามาให้เจ้าของสวนมาจากไหนฮะ
เจ้าของสวน
เจ้าของสวนคือพี่นุชเนาะ
ที่ศรีสะเกษ
ที่ศรีสะเกษนะคะ อันนี้ หมอนทองภูเขาไฟ กลิ่นหมอนทองคือแบบ นั่นแหละเอกลักษณ์ของหมอนทองคือกลิ่นจะหอม แล้วก็กลิ่นเขาจะแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าภูเขาไฟอ่ะ <sighs> ก็ไม่ค่อยมีกลิ่นหรอกเนาะทุกคน เราจะมาชิมทุเรียนหมอนทองกันก่อนนะคะ ทุกคนนี่เลย หวาน หอมค่ะ แล้วก็กลิ่นขึ้นจมูก กลิ่นหอมของทุเรียนอ่ะทุกคน ทุเรียนหมอนทองอ่ะ ใครเป็นสาวกทุเรียนหมอนทองก็จะรู้ว่า แต่อันนี้คือแม่ก้อยเลือกแบบว่ากรอบนอกนุ่มในนะคะทุกคน เพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบกินทุเรียนสุกเท่าไหร่อ่ะ ชอบกินทุเรียนแบบแก่ๆ แล้วก็กรอบนอกนุ่มในอะไรเงี้ย อุ้ย พอแล้วเดี๋ยว ไม่มีรสชาติ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นทุเรียน อ่า ภูเขาไฟนะคะ ศรีสะเกษ
อืม
อืม
กินคำใหญ่จัง
อืม มันแบบ หอม หวาน ละมุน ละลายในปาก คือถ้าความหวานน่ะ ไม่ใช่ว่ากัดเข้าไปแล้วเจอความหวานเลยเหมือนหมอนทองนะ กัดเข้าไปมันจะค่อยๆละมุนละเมียด เคี้ยวแล้วละเอียดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า หมอนทองเขาจะหวานเลย แล้วก็แบบหวานเลยอ่ะ ไม่รู้เนาะ ด้วยความที่เราเป็นสาวกแบบ
เคยกินก้านยาวไหม
เคยกินก้านยาวไหมยังไม่เคยกินก้านยาวเลยทุกคนส่งมาได้นะ <laughs> อืม ก็ ก็ว่าไม่ได้เนาะ ถ้าจะให้เลือกระหว่าง
เม็ดมันใหญ่ไหม
ทุกคนเม็ดมันมีแค่นี้ เม็ดมันน้อยมากเลยนะ เนี่ย เม็ด เม็ดมันน้อยมาก เดี๋ยวเราดูทุเรียนหมอนทองให้ ประเด็นคือหมอนทองเราก็ไม่เริ่มเมื่อกี้นะเห็นไหม เพราะลำเอียง
ลองลูกไม่เกี่ยว
อุ้ยเธอ หมอนทองก็เม็ดเล็กกว่าด้วยซ้ำ หมอนทองเจ้านี้เม็ดเล็กกระจิ้งดิง
อ่าอันนี้แสดงว่ามันแก่เต็มที่นะ
อืม อันนี้เป็นทุเรียนแบบ บอกแล้วว่าทุเรียนภูเขาไฟอ่ะ ใครที่ได้กินทุเรียนภูเขาไฟนะคะ จะติดใจเหมือนแม่ก้อย ใครที่ได้กินทุเรียนภูเขาไฟอ่ะ จะลืมหมอนทองไปเลยทุกคน เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ ตอนที่ยังไม่มีทุเรียนทุเรียนภูเขาไฟอ่ะ แม่ก้อยกินนกกระจิบ ทุเรียนพันกระจิบอะค่ะ อร่อย หลงลับแลก็อร่อย ประมาณนี้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีเปรียบเทียบเนาะ ถ้าตอนนี้นะ ตอนนี้นะ ให้เปรียบเทียบระหว่างหลง เอ้ย ไม่ใช่หลง ให้เปรียบเทียบระหว่าง อ่า หมอนทองนะคะ กับภูเขาไฟ ยังไงตอนนี้ภูเขาไฟก็ชนะหมอนทองอยู่นะทุกคน แต่ถ้าเกิดมันยังหาภูเขาไฟยากลำบากนะ ก็ยังรักหมอนทองอยู่เหมือนกันค่ะ ใครเป็นสาวกฝ่ายไหน ใครเป็นแฟนคลับของหมอนทอง อ่า หรือว่าทุเรียนภูเขาไฟก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ หรือว่าใครชอบนักกระจิบ ใครชอบพันกระจิบ หลงลับแล หรือก้านยาวก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่ากินทุเรียนเยอะนะ สวัสดีค่ะ